สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับนะผมเข้าสู่เกม Terraria Mod Spirit นั่นเองนะ วันนี้เราก็ ขอเคลียร์กอบบินแป๊บ <laughs> แป๊บนึงนะไอตัวอื่นไม่เท่าไหร่ตัวเวทน่ารำคาญนะผมโอเค part นี้เนี่ยผมว่าผมจะไปสู้กับไอ้นกกระดูกอ่ะไอเนี่ยแป๊บนึงนะนี่ไง อะไรมึงหนาวเนี่ย ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อย่าไปสู้กับ mini boss กัน ผมไปรับ quest มาเนอะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ quest complete นี่หว่า <laughs> กูตกใจหมดคุณไม่เหลือ quest เยอะจังวะ คือผมไปทำ quest พวกนี้มานะผมก็คือเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็บินน่ารำคาญเนอะจริงปะ คือเพิ่งสู้ไปก็มายุงแม่งก็มาจังเลยเป็ด เอาเรื่องหนึ่งก่อนแล้วกันนะ คือผมก็ไปทำ quest มานะนี่ไง อันนี้ผมก็ทำ quest จนหมดแล้วเหลือแค่4 quest นี้ คือ quest เนี่ยมันจะให้เราไปหาไอ้ hair stylist อะที่ถูกจับอยู่ในถ้ำแมงมุมนะครับผม ส่วนไอ้รางวัล reward เนี่ยกูยังไม่เคยได้สักทีเลยเป็ด แล้วก็ช่างมันแล้วกันผมก็จะทำ quest ไปนะครับผม แล้วก็มีไอ้ตัวนี้นะครับผมก็คือ Beholder Beholder เนี่ยผมรู้แล้วว่ามัน spawn จากไหนคือเราจะต้องรับ quest นี้เว้ยแล้วก็ไปที่ biome ถ้ำหินอ่อนอะ อะไรวะ biome ถ้ำหินอ่อนใช่ไหมแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาเองเลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะผมอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เลยนะ ผมก็ไปศึกษามามันก็อย่างนั้นแหละถ้าเราไปอยู่เฉยๆอ่ะในถ้ำหินอ่อนไม่เกิดจริงๆนะคุณผู้ชมจะต้องรอให้มี quest Beholder จากการ Beholder มาก่อนมันถึงจะเกิด Beholder จะเกิด1ตัวต่อ1ครั้งนะครับผม1พอมันเกิดมา1ตัวแล้วจะไม่มีตัวที่2เกิดจนกว่าตัวนั้นจะตายประมาณนั้นแหละ ต่อไปก็ไปสำรวจที่ ocean สายชายฝั่งอ่ะลูบินัสปะ ลูมินอยลูมินัสช่างแม่งเหอะ <laughs> ประมาณนั้นนะผมสำรวจตรงนี้ผมยังทำไม่ได้สักทีเลยผมก็ไปตรงชายฝั่งแล้วผมก็รอดูแล้วมันก็ยังไม่เกิดก็เลยช่างหัวมันก่อน แล้วก็มีสำรวจ ท้องฟ้าสีรุ้งอ่ะท้องฟ้าที่มันเป็นสีรุ้งที่อยู่แถวเอตาติกเหนือท่านผู้ชมเคย เห็นภาพหรืออะไรแบบนี้ไหม เคยเห็นภาพเคยดูอะไรแบบนี้ไหมคือมันก็จะประมาณนั้นแหละ ตรงนี้มันก็ต้องรอเกิดนะผมซึ่งตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่ารอนั่นเอง เดี๋ยวผมก่อนนะผมจะไปจัดการกับไอ้นกปีศาจก่อนเพราะนกปีศาจอ่ะมันมีเกาะมันมีเขาเรียกว่าอะไร drop เกาะ โอ้แพ็คอีกแล้วแพ็คแก๊กหนาเนี่ยมีก็คือมันจะ drop เกาะนะครับผมก็คือมันเกาะสาย ranger นั่นเอง แล้วก็มีตัวอะไรอีกวะท่านผู้ชมจำไม่ได้ว่ะ ไอ้หนอนอวกาศอ่ะ ตรงไหนวะ หนอนอวกาศแป๊บนึงไม่ใช่ตัวนี้หนอนอวกาศตัวนี้ใช่ปะอันนี้ก็จะ drop เอา ชุดเกราะสาย ranger เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่า drop หรอก ก็คือแร่ในอวกาศนั้นอ่ะมันจะ drop มันจะทำเป็นที่ พูดไงดีวะเป็น เหมือนกับ แป๊บนึงนะอธิบายคำพูดไม่ถูกเหมือนกับว่าเป็นเอาแร่มาครับเป็นชุดเกราะประมาณนั้นน่ะท่านผู้ชม คือแร่นั้นน่ะจะต้องฆ่าหนอนอวกาศก่อนแล้วถึงจะสามารถที่จะขุดได้นั่นเองก็ตอนนี้เรายังขุดไม่ได้เนอะต่อให้ที่ขุดดีแค่ไหนก็เหอะ มันมีให้กูสร้างรูปปั้นด้วยเห็นไหมรูปปั้นฉลามใจเกเร <laughs> กับรูปปั้นโฟอาร์ม แต่ละอัน <laughs> ผมก็ไปทำอะไรมาหมดเรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเก็บของไม่จำเป็นก่อนเดี๋ยวเราไปที่ไบโอมนั่นกันเลยดีกว่า อีเวนต์กอบบินช่างหัวมันนะตอนนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา มันเคลียร์ง่ายๆนะผมไม่ได้ยาก warp เลยดีกว่าผมทำ arena ไว้ตรงนี้ปะแป๊บนึงนะขอดู map แป๊บนึง นี่ไง โอเคต้องไปตรงนู้นก่อนโอ้โหมึงยังจะตามมาอีกเนอะ ขยันจริงๆว่ะพวกมึงเนี่ยขยันทำงานมากกูก็โดดทะลุกูอีก โอเค เอ้ยทำไมนกตัวนี้มันเกิดมา4ตัวพร้อมกันวะ เวละกูต้องเคลียร์ก่อนแล้วกอบบิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตายดิ โอเค โอเคคือที่เรียกว่าผมก็ craft มาหมดแล้วนะผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยผม craft มาครบหมดแล้ว นั่นอะไรอ่ะอ๋อโอเคเป็นกระสุน เอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเว้ยนี้กูไม่เคยเห็น แป๊บ staff เหรอ summon เหรอ summon ตัวอะไรมาวะ ลูกกลมๆสีฟ้าอะไรก็ได้ เน่ สุนที่เหรอเซนที่เหรอไม่ใช่นี่หว่า คลิกขวาเพื่อรีมูฟโอเค แน่ ต้องไปตรงนู้นนะครับผมตรงที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเราทำ arena ตรง dungeon อ่ะขออนุญาตหน่อย <coughs> ไม่ตายแล้วตกใจหมดเลย เยอะว่ะจริงเยอะมากเลยกอบบิน ตรงนี้นะครับผม แป๊บนะคือวิธีการเรียกอ่ะไม่ยากแต่ขอไปปักเตียงอะไรก่อนค่อยว่ากัน กูได้นี่มานี่หว่า อาวุธใส่ summon นะครับผม ลองดูดิกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง ทำ damage ต่อเนื่องเหรอช่างหัวมาแล้วกัน วู summon 21 damage ว่าทำไมไกด์มาอยู่นี่ไกด์ใครเนี่ย เซตเตียงแล้วก็ nurse มาอยู่ไกด์ออกไปมึงไปอยู่ไหนก็อยู่ไป กูไม่ให้มึงอยู่ตรงเนี้ย ขอเคลียร์กอบบิงก่อนแล้วกันรำคาญ ชุดเกราะผมตอนนี้เป็นชุดเกราะกระดูกนะครับผมเป็นชุดเกราะในที่ในตัวเกมหลักก็มีคือ ง่ายๆเลยเอาผ้าไปผสมกับกระดูกก็คือเป็นชุดเกราะที่หลังจากที่เราฆ่า skeleton ได้เท่านั้นเอง ครับง่ายๆเลยผ้ากับกระดูกรวมกัน2อย่างจบ วิธีการเรียกนกตัวนั้นน่ะท่านผู้ชมเรียกบอสนกอ่ะกูขอรำคาญไว้ <laughs> เฮ้ยมึงจะเยอะไปแล้วนะ ไหนๆก็98แล้วเอาให้หมดไปเลยเคลียร์อีเวนต์กอบบินไปเลย เจ็บนะเนี่ยกูเนี่ยโอเค อีเวนต์กอบบินไปแล้ว มึงก็ตามพุ่งไปสักทีเถอะ เวน โอเคหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม นี่ไงที่เรียกมาพอดีเลย คือไอ้บอสนกตัวนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องใช้ที่เรียกอันนี้ก็ได้นะผมที่เรียกอันนี้ครับยังไงรู้สึกว่าจะใช้ แป๊บนึงนะนี่ไงใช้ดาวกับขนนก6อันใช้ดาว2ขนนก6ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้เป็น ที่เรียกก็ได้เราแค่ไปขุดตัวนี้ออกมานกมันก็จะเกิดเห็นไหม เรียกแบบง่ายๆนะครับผมก็คือมันจะเกิดบนเกาะท้องฟ้าเลยมันเขาเรียกว่าตรงไบโอมรังนกปะ แบรนด์ซุปไก่สกัดอะรังนกใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเรียกว่าไบโอมรังนก มันจะอยู่บนท้องฟ้านะผมมันจะเปลี่ยนเกาะท้องฟ้าของเราส่วนใหญ่กลายเป็นไบโอมรังนกซึ่งเราก็ต้องรอให้นกอะมันวางไข่เว้ย พอนกมันวางไข่ใช่ไหม ไหนมึงร้องทำไม พอนกแม่งวางไข่ปุ๊บเราก็จะพอเราเอา pickaxe ไปขุดไอตัวเหี้ยเนี่ยมันจะเกิดมา <laughs> คำหยาบกูมาเต็มเลยกูหัวเราะเลยของกูเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะไปหาก่อนไม่ช่างแม่งเหอะ ทำอะไรก็ทำเหอะมึงตายไปแล้วกูไม่สน ปั๊บ รู้สึกว่ามันเนี่ย drop major ไม่ใช่ ranger and magic นะมัน drop นะผม ยุงแม่งเยอะจังวะ เนี่ยมัน drop เป็นชุดเกราะสาย ranger นะผมซึ่ง อะไรอ่ะ <laughs> เอ็มเพสปะเนี่ย Silver Chariot แล้วก็มีอันนี้อะไรวะ hook เหรอ ฮุกสามแฉกใช่ปะ เอามันเถอะดีกว่าไอ้ที่ดูดนั่นแล้วกันเดี๋ยวมันก็ร่วงไอ้ที่ดูดนั่นน่ะ นี่ไอ้ที่ผมเลือกไบโอมเนี่ยเพราะว่ามันมีที่เรียกบอสตัวเนี้ย2อันเลยไง เข้าใจปะจริงๆมันก็มีอีกแหละมันไม่ได้มีแค่เกาะตรงเนี้ยมันมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ อันนี้ตกปลานี่หว่าตรงนี้อีกตรงนี้ก็มีนะ น่าจะมี3จุด อันนี้ไม่เกี่ยวไอ้ตัวนี้เป็นเกาะซามูไรช่างมัน เนี่ยมีจุดนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงของเราอ่ะอีก2จุดนะครับผมเกาะตกปลาอีก2จุด เนี่ย จุดเนี่ย3จุดนะครับผมเรามีอยู่3จุดจริงๆก็ ใช้ที่เรียกเถอะถ้าเราสมมุติว่าเรา ไอ้นี่ไม่ได้นะรู้สึกมัน fix ป่ะว่ามันต้องเรียกที่ biome ต้อง fix ป่ะ ทำลายไข่บนเกาะท้องฟ้าใช่ไหม เรียก เวลาไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้โอเคแปลว่าเรียกที่ไหนก็ได้ถ้าใช้ที่เรียกก็เรียกที่ไหนก็ได้นะแต่ผมมีไอ้นี่ไง มีไข่ก็เลยทำเลน่าบนเกาะท้องฟ้าไป อันนี้ผมมาฆ่าอีกตัวหนึ่งเพราะว่าผมต้องการชุดเกราะมากเลยเพราะว่าชุดเกราะเนี่ยเราจะเอาไปจบไปสู้กับไอ้หนอนอวกาศนะครับผมอย่างน้อยก็ บวก damage หน่อยผมก็จะไม่เสี่ยงแล้วกันอย่างที่รู้กันว่าไอ้พวกมอนตระกูลหนอนเนี่ยบอสตระกูลหนอนเนี่ยถ้าโดนหัวชีวิตสุกิจเลยเข้าใจ feel ไหม ถ้าโดนหัวแม่งชนอะชีวิตสุกิจเลยทำอะไรไม่ได้เลยจังหวะนั้นกูตายอย่างเดียว <laughs> รอความตายอย่างเดียว ซึ่งผมก็ต้องการชุดเกราะที่มี damage แรงขึ้นแล้วก็ มีค่าความต้านทาน damage มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับผม ปั๊บ เฮ้ย <laughs> มึงให้กูมาสองหมวกทำส้นอะไรวะ ตัวหนึ่งไป สองหมวกสองอันมึงบ้าปะเนี่ยกูไม่ได้มีสองหัว เอ้ยมันต้องได้ดิกูต้องได้ครบเซตอะวันเนี้ยกูไม่รู้อะกูต้องได้ครบเซตอะ รู้สึกว่าขนนกเรามีเยอะมากนะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่เยอะหรอกก็พอทำได้ประมาณ 2-3 อันอะ แล้วทำไมมันต้องเข้าไปอยู่นั้นวะเนี่ยอุ้ยอยู่ตรงนี้กูรอดแบบสบายๆนี่หว่า แน่ ยืนเฉยๆก็ยิงได้เลย แน่ ตัวยี่ ง่ายมาก ปั๊บ นี่อะไรวะเนี่ย โอ้เท่ดี นี่อะไรอ่ะ equipment เหรออ๋อนี่ส่วนไหนวะเนี่ยโอเคส่วนตัวใช่ไหม กูสามารถเอาไอ้เนี่ยไปโยนทิ้งได้ไหม แล้วขาดส่วนขา เดี๋ยวผมขอไปเก็บมาก่อนแล้วกันอยากได้ส่วนขาว่ะ โอ้ผมลืมไปเลยผมขออนุญาตไอ้นี่ก่อนแล้วกันเพราะว่า กูเบื่อลิขสิทธิ์ <laughs> กูโดนบ่อยมากเลย music ลดแม่งเลย <laughs> หรือ40กูเบื่อลิขสิทธิ์มาก <laughs> กูขี้เกียจมานั่งแก้คลิปใหม่ ไอ้ที่เห็นว่ามันมีบางส่วนที่ผมตัดเสียงเพลงออกตัดเสียงตัวในเกมออกอะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าแม่งติดลิขสิทธิ์กูรำคาญ <laughs> เลยตัดออกแม่งเลย คือท่านผู้ชมเข้าใจ feel แบบว่าพยายามเบาเสียงแล้วปะ พยายามเบาเสียงแบบว่าเสียงแทบไม่มีแล้วอะ แม่งยังติดลิขสิทธิ์อะกูเลยตัดสินใจเทียออกแม่งเลย แม่หลบได้ ตัวนี้จัดการง่ายมากเลยท่านผู้ชมผมเลยฟาร์มได้แบบรวดเร็วไง ไอ้เนี่ย กูมี2ตัว อยู่ไหนวะอยู่นู่น มานี่มา เป็นตัวที่จัดการไม่ยากนะผมเอาเดี๋ยวดูดิมันใช้เทอมมีแค่นี้เอง แล้วพอเข้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเลือดลึกครึ่งหลอดอ่ะมันก็จะอยู่นิ่งๆให้เราตีฟรีนะผมเราก็แค่อยู่นิ่งๆให้มันหลบได้ก็พอแล้ว เนี่ยขึ้นดาบ36กิเลสแค่นั้นเอง เนี่ย ฮิวแป๊บกูประมาทไป ไม่โดนว่ะ โคตรชิล เรียบร้อย ได้อะไรอ่ะสัตว์เลี้ยงเหรอ อ๋อตรงตัวเลยช่างหัวแม่งเหรอ อันนี้ <laughs> มันจะส่วนตัวเกินไปแล้ว หลบไม่ได้วะ หลบแค่ช่วงแรกๆก็พอเนี่ยเอาจริงปะ มึงจะขยับอะไรนักหนาวะ เอาจริงๆประมาทแล้วก็ประมาทไม่ได้นะนี่ผมประมาทมากเลยนะ โดนเอาโดนเอา ตอนเล่นแรกๆก็ไม่ประมาทหรอกพอเล่นไปเล่นมากูเริ่มประมาทแล้ว อาจจะเป็นเพราะผมใช้ Star Cannon เนี่ยนะเพราะว่า Star Cannon เนี่ยแม่งแบบโคตรแรงไงท่านผู้ชม แรงโคตร อันเนี้ย เอ้ยกูถามจริงมึงมีส่วนขาปะเนี่ย กูแทบหมดนะเซ็ตไหม อ่ะ แป๊บนะ ขอเวลาแป๊บแป๊บกูขอเช็คแป๊บนึงโอเคกูเข้าใจแล้วมันไม่มีส่วนตัวไม่มีส่วนขาเว้ยกูก็โง่เล่นตั้งนานโอเคตามนั้นแหละ ก็ถือว่าให้คุณผู้ชมรู้ไปนะไม่ช่างหัวมัน โคตรพลาดเลยกู เก็บแป๊บ โอเค ต่อไปก็จะไปสู้กับ Beholder กันนะผม ตอนนี้มันก็มี quest ให้เราฆ่า Beholder แล้วนะ Beholder อยู่ตรงนี้นะผม biome หินอ่อน ส่วนมีตัว Snapper ที่ผมเคยพูดให้ฟังใช่ไหม เดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวมันจะได้มีอัตราการเกิด คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยก็คือรอยืนรออยู่งั้นนะโง่ๆไปเลย แล้วแม่งก็เดินเข้ามาหาเราเองประมาณนั้นแหละ เนี่ยผมยืนรอนี่เลย เป๊ะ Snapper นะครับผม วิธีเกิดของมันเนี่ยก็คือเราจะต้อง ไปเหมือนกับว่ามันจะเริ่มเกิดที่ biome จาก biome jungle sulfur นะครับ sulfate ก็คือหน้าดินของ biome jungle มันจะเกิดก็ต่อเมื่อ Eater of World หรือ Bane of Cthulhu ก็คือบอสประจำ biome ปีศาจอะตัวใดตัวหนึ่งตายนั่นเองนะครับผมก็คือเราชนะได้ Beholder ก็มีอัตราการเกิดเหมือนกัน ก็คือมันจะเริ่ม spawn ที่ biome หินอ่อน มันจะเกิดต่อเมื่อ Eater of World หรือBane of Cthulhu ตายนะครับผมก็วิธีการเกิดก็จะเหมือนกันประมาณนั้น ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรนะครับผมก็จะมีแค่นี้ เนี่ยเราก็ยืนโง่แบบเนี้ยยืนโง่อย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรนะครับผมถ้าเราจะรอให้ Snapper มันเกิด ผมก็ไม่รู้หรอกมันจะเกิดตอนไหน เพราะว่า ไม่รู้จริงๆนะ เพราะว่ามันไม่มีวิธีการเรียกแบบว่าต้องเดินเข้าไปตีนู่นตีนี่ถึงจะเกิดออกมา มันไม่มีจริงๆ คือผมลองมาหลายวิธีแล้ว ผมก็ลองดูหลายวิธีเหมือนกัน ก็คือง่ายๆเลย ยืนโง่ๆเงี้ยแล้วมันก็เกิดมาเองนะครับผม เป็น mini boss ที่เข้ามาใน mod Spirit ซึ่งดีนะจริง <laughs> อยู่ดีแม่งก็เกิดประมาณนั้นตอนนี้ผมก็เคลียร์อะไรไปเยอะแยะเลยนะเนี่ย เหลือแต่วัดวามี่ ผมก็จะไปเคลียร์นอกไมค์อ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่จำเป็น เพราะว่าวัดวามี่มันจะมีบอสตัวเดียวนั่นก็คือบันซี่นะผมตัวนี้เลย บันซี่ ก็จะ drop เป็นอาวุธอะไรปกติ จริงๆมันก็มีบอสอีก3ตัวแหละ ก็คือเนี่ย Dark Mage Dark Mage แล้วก็โอ๊กอะโอกี้อะนี่ไงโอเกอร์ แค่นั้นผมจะจัดการกับ2ตัวนี้ไง Snapper กับ Beholder แล้วก็ part หน้าจะไปจัดการกับ Queen Bee แล้วก็Star Plant กันนะครับผมไอ้หนอนอวกาศ part นี้เราก็ฆ่านกไปแล้วฆ่านกฆ่าหญ้าฆ่าหิน อันนี้กูเป็นไอ้นี่วะเนี่ยสารเคมีวะเนี่ยฆ่านกฆ่าหญ้าฆ่าหิน เราทำอะไรไม่ได้คือเราต้องรออ่ะเอาจริงปะรอแบบยืนโง่ๆตรง biome ตรงหน้าดินของ biome jungle โดยที่ไม่ทำอะไรเลยแบบไม่รู้ว่ากี่นาทีนะ ก็อาจจะโชคดีอาจจะเกิดเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดไงก็ต้องรอไปนะครับผม ไม่ทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะกูต้องรออ่ะมึงใครเนี่ยอ๋อซอมบี้เมื่อไหร่มันจะเกิดวะกูรอนานแล้วนะ นานแล้วนะ นี่เหตุผลที่ผมเอาอาวุธสาย summon มาไง เพราะว่าจำเป็นจริงๆเพราะกูต้องรอไง เนี่ยก็ต้องรอนะครับผมจะได้ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็ระหว่างนี้ก็นั่งดูอะไรไปนะครับผม ก็ไป ไอโกบักเน็ตเนี่ยผมเอามาจาก quest ตกปลานะ เฮ้ยไม่เกิดสักทีวะกูรำคาญแล้วนะ กูรู้สึกว่ากูขี้เกียจแล้วนะ ขี้เกียจรอแล้วนะ ไอตัว Beholder เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยมันเกิดแน่นอนนะผมสมมุติว่าถ้าเราเลือก quest ที่ไปฆ่ากับ Beholder ไอตัวไอ้เหี้ยเนี่ย อยู่นิ่งดิ Undead Undead อะไร เฮ้ยอุ้ยพ่นเลือดอ้วก drop อะไรวะ Ranger เหรอมันคืออะไรอ่ะ เอ้าแล้วกูชนอะไรอ่ะ ช่างหัวมันแล้วกัน ใช่ Beholder ผมก็บอกไปแล้วเนอะว่าอัตราการวิธีการเกิดมันก็คือเราต้องเลือก quest ฆ่า Beholder เท่านั้นมันถึงจะเกิด เหมือนกันนะครับผมมันไม่มีที่เรียกหรืออะไรเลยเราต้องไปรอมันที่ biome หินอ่อน แล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาเอง ไม่ต้องทำอะไรเลย ไอ้ quest สำรวจไอ้ทางเหนือปะกูจำไม่ได้ชื่อเลยนะลุงเหนืออะไรสักอย่างอะ ไม่รู้ว่าเกิดตอนไหนด้วย <laughs> หัวมัน โอ้ปิรันย่าเยอะจัดนี่ปลาอะไรอ่ะ นี่ไงเกิดแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ snapper นี่มันเดินเข้ามาแล้วนี่ ใบควันพิษด้วยเป็นไง กูใช้เนี่ยยิงมึง กูประมาทไง ประมาทไง เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยมึงถึกจังวะ มันโอ้ย drop เป็นอาวุธด้วยนะผมมัน drop อาวุธด้วยนะตัวเนี้ย นี่ไงเป็นอันนี้ summon เหรอ summon ตัวออกมา summon เท่าไหร่24 21อันนี้กูเจอของดีกว่าแล้ว อันนี้ปะลบทิ้งไปเลยแล้วก็ใช้เป็นอันนี้ออกมา ทำอะไรได้วะทำอะไรได้ก่อน แน่ตดเป็นพิษ โอเคเราไปฆ่า Beholder กันต่อดีกว่าท่านผู้ชม Beholder อยู่ตรง biome หินอ่อนนะผมเดี๋ยวผมจะไป biome หินอ่อนต่อ แป๊บนึงนะ แล้วกูเก็บปลามาทำไมเนี่ยกูปล่อยปลาแป๊บให้บุญ ต้องลงไปทางเหมืองไงซึ่งเหมืองเราก็อยู่ใต้บ้านนี้นะครับผมก็ ทำทางพอสมควรอะเอาไว้แล้วล่ะขอดู map แป๊บนึงนะ ตรงนี้เป็น Queen Bee เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการ part หน้านะเราไปจัดการตัวง่ายๆก่อนดีกว่าไปเก็บตกตัวง่ายๆอยู่ไหนวะ ดูทางแป๊บ โอเค ฟึบ โอเค แล้วยังไงต่อ ทางนี้ใช่ไหม ตอนนี้ damage เราเท่าไหร่วะท่านผู้ชม 79 อ๋อ damage เยอะขึ้นนี่ ใช่ไหม คืออันนี้มันรวม2สายเลยนะ ทั้งสาย magic แล้วก็สาย ranger นะผมบวก7 damage โอเค แป๊บนึงนะ โอเค ลงไปอีก เสียงเพลงดังไปวะผมว่าไม่ดังหรอก กูคงไม่โดนลิขสิทธิ์หรอก ถ้ากูโดนลิขสิทธิ์นะ กูไม่รู้กูไง กูปรับเสียงเพลงเท่าไหร่วะ ไม่ใช่สิ กดผิดอัน โอ้ กดของกูเนี่ย เนี่ย general นี่ว่ะ music G10 G10 นี่เยอะปะวะ ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะ Beholder มัน drop อะไรบ้าง ผมก็ไม่ได้เช็คมา ผมก็อาจจะเช็คอะแต่กูลืมไปแล้วมั้ง มันต้องมีเช็คบ้างแหละ แต่กูลืมแค่นั้นแหละ หลบไปดิ ตรงนี้ไง โอเค คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะ ผมรอให้ Beholder มันเกิดเอง เราก็จะไม่ทำมันต้องทำอะไรมาก เนี่ย รอให้ Beholder มันเกิด ผี คือเราเลือก quest ล่า Beholder มาแล้วล่ะ มันก็ต้องเกิดแหละ ถ้ามันไม่เกิดไม่รู้กูพูดยังไงแล้วเหมือนกัน รอไป กูต้องรออีกแล้ว โอเค อย่าให้กูรอนาน กูร้อน เดี๋ยวนะ เกิดแล้วเหรอ นี่ไง กูใช้เนี่ยยิงมึง แน่ ติดว่ะ ติดพิษด้วย Beholder นะครับผม จริงผมเพิ่งรู้วิธีการเกิดของมัน spawn ของมันเมื่อเร็วๆนี้เองจริงปะผมก็ อุ้ยตกใจมึง warp ด้วย ร้องทำไมอะ ร้องซะน่ากลัวเชียว ยิงไม่โดนกูหรอก easy มากครับผู้ชม เรียบร้อย ไม่เห็น spawn อะไรเลย quest เราเคลียร์นะผม เรามี quest เพิ่มปะ ขอดูแป๊บนึงนะ ไม่มีหรอ มึงอะไรของพวกมึงนักหนาเนี่ย ไม่ได้ drop อะไรเลยหรอ เดี๋ยวนะ Beholder Beholder อ๋อสรุปกูไม่ได้เอง โอเค ดวงกูไม่ดี ตามนั้นแหละ อะไรวะ โอเคสรุปดวงผมไม่ดีนะผมก็เลยไม่ได้ของ drop จาก Beholder โอเคอุ้ยตกใจ <laughs> อยู่ดีๆมันก็โผล่มา อีเวน มาอีกตัวหนึ่งก็ได้ warp อ่ะ warp ทำไมอ่ะ อีกด้วย มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างผมคิดไม่ออกอ่ะ อันแน่มีกระเด้งด้วยอู้เกือบตาย ไม่ drop เห็น drop เลย มึงเอามาตกแต่งไหมเนี่ยไอของที่มึงบอกว่าจะ drop อ่ะ เพลงนั้นก็ช่างหัวมันนะครับผมเราก็ไป กลับเลยดีกว่าไหม โอเคเก็บของ ไม่กระเป๋ากูเยอะจังวะ นี่ไงให้ผู้ชมเห็นปะโคตรเยอะ กูกินเพื่อ โอเคก็ หมดยังวะ คืออันเนี้ยผมพยายามทำให้ เราจะต้องสู้กับบอสเฟสหนึ่ง part เต็มๆอ่ะเข้าใจปะ อันนี้ผมพยายามเก็บตกเพื่อไม่ให้แบบว่า ต้องไปสู้กับตัวนี้ก่อนแล้วไปสู้บอสเฟสคือเราต้องเตรียมตัวแบบ100%อ่ะเรา ถึงจะสู้กับบอสเฟสได้เราไม่รู้ว่าบอสเฟสเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะแค่ไหนไงเข้าใจไหม คือที่ผ่านมามันหนึ่งรอบก็จริงเว้ยเราหนึ่ง test ผ่านก็จริงแต่ใจผมอ่ะหนึ่ง test ผ่านอ่ะมันอาจจะแค่โชคช่วยอยู่ดี <laughs> ว่าแม่งยากจริงนะ Wall of Flesh อ่ะมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ ง่ายอ่ะเข้าใจไหมแม่งยากจริง Wall of Flesh แม่งโคตรยาก ผมเลยคิดว่าผมจะสู้กับ Wall of Flesh หนึ่ง part เต็มๆเลยนะครับผมมันจะได้แบบว่าแล้วเราต้องไปขุดกับแร่ด้วยไงแล้วเราต้องไปหาของด้วยเราจะใช้ part ที่สู้กับ Wall of Flesh เนี่ย คือการสู้กับ Wall of Flesh แล้วไปหาของด้วยเลยประมาณนั้นแหละให้มันแบบ อย่างน้อยเราก็ขอ full อ่ะเข้าใจไหมเราหาของให้อย่างน้อยก็ขอ full พอที่จะไปสู้กับบอส hard mode ตัวอื่นๆเนี่ยท่านผู้ชมดูดิดูแค่ชื่อกูก็แค่ไม่อยากจะสู้เลยเห็นไหม Inferno อย่างเงี้ย อะไรวะ My Mystic Moon Mystic Moon อีก ไอเดทไฟอิงดัสแมนนู่นนี่นั่นเซมไทม์ แล้วก็ต้องสู้บอส Mechanic อีกไอเนี่ยคือยากแล้วนี่ Dust King กวานถูกใช่ไหมโอเค Dust King เห็นไหม แต่ละตัวมันดูแบบกูไม่น่าไหวอ่ะ แค่ Inferno ตัวเดียวกูดูไม่น่าไหวแล้วก็เลยคิดว่า จะใช้ part ของ Wall Face เนี่ยเป็น part ที่เอาไว้ฟาร์มนะครับผมฟาร์มแบบฟาร์มจริงๆเลย เพราะว่าอย่างที่บอก เตรียมตัวสู้กับบอส hard mode ทุกตัวที่เราเจอนะครับผมเตรียมสู้ จะได้แบบมีตัวแต่งตัวพร้อม เราจะได้ไม่ต้องเอา part ที่เราต้องไปสู้ไป ฟาร์มของนั่นเอง ก็ผมคิดเอาไว้แล้วล่ะประมาณนี้ โอเคงั้นก็ part นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ กดแชร์เพื่อมาติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย